สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโนกวงเสงครับและคลิปนี้นะฮะผมจะพามาดูรถหนึ่งรุ่นครับที่อยากแนะนำมากนะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดมองหารถคันแรกนะครับนะฮะ รถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าทั้งอึดทั้งทนใช้ดีนะครับผมมานะฮะและคันนี้ครับแน่นอน Toyota Vios ครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดห้า อี นะฮะตัวรถเนี่ยปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้นะครับผมและคันนี้รถเนี่ยโอ้โหสวยมากนะฮะรถเป็นสีดำเดิมจากโรงงานครับและคันนี้ที่พิเศษเลยนะดิสเบรกสี่ล้ออ่าแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคันนี้ใครได้ไปนะฮะซึ่งราคาปกติครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะนะฮะ คลิปนี้ครับเอาราคาสุดพิเศษไปเลยนะฮะเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะใครสนใจติดต่อพวกเรามาด่วนเลยเพราะว่ารุ่นนี้ราคานี้เนี่ยไปไวแน่นอนครับมานะฮะเดี๋ยวเรามาดู detail ตัวรถกันดีกว่าสำหรับ Vios คันนี้ครับผม สำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบสอง นะครับรถ Minor Change แล้วนะฮะคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวสีรถเนี่ยรถเป็นสีดำเดิมจากโรงงานครับแล้วก็ไฟหน้านะฮะขาวสวยใสนะครับไม่ขุ่นไม่แตกไม่งานะฮะคันนี้ป่ะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ แล้วนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยทั้งอึดทั้งทนนะครับผมแล้วก็คันนี้ไม่เคยมีประวัติการติดตั้งแก๊สด้วยนะฮะเครื่องถือว่าสดมากครับแล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้คันนี้ บอดี้แห้งเดิมสวยนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมอ่าแก้มข้างคานหน้านะฮะเครื่องแห้งๆมาครับไม่คราบไม่เยิ้มแล้วก็ในส่วนของนี่ตัวพวกรอยเม็ดอาร์คเบ้าโช้คแรงต่างคันนี้ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝาเดิมจากโรงงานสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์กันกระแทกอ่ะสติกเกอร์มอกแรงต่างรอยต่อโตโยต้าอยู่ครบนะครับด้านหน้าการันตีครับคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะป่ะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ สำหรับด้านข้างเนี่ยนะฮะ คันนี้เป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็นี่ จะมีตัวกาบข้างประตูแบบนี้นะฮะเส้นตรงแบบนี้บ่งบอกถึงความเดิมของเขานะครับแล้วก็คันนี้มีสเกิร์ตมาให้นะฮะทั้งข้างแล้วก็ด้านหลังครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กเดิมนะฮะ ของ Vios นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวระบบเบรกคันนี้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะ นะฮะก็คือโดยปกติเนี่ยนะครับถ้าต่ำกว่ารุ่นนี้มันจะเป็นดัมเบรกนะครับแต่รุ่นนี้นะฮะน่าจะเป็นตัวรุ่น e-safety นะครับ ก็จะทำให้มีดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้านะครับมา ลองดูภายใน คันนี้ครับภายในโทนเบจ นะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมจากโรงงาน นะฮะตัวเบาะเนี่ยบอกเลยว่าสภาพดีมากนะฮะนุ่มฟูเบาะไม่ฉีกขาดนะครับแผ่นหน้าข้าง นะฮะไม่มีร่องรอยจากการใช้งานหนักหรือว่าขนสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันนะครับ อ่ะหัวน็อตเดิม นะครับไม่มีไขไม่มีถอดนะฮะไม่มีพ่นซอกแล้วก็พวกสติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับไม่มีรอยสีทับในส่วนของตัวเม็ดอาร์คครับ นี่เม็ดอาร์คนะฮะกลมเดิมสวยครับไม่มีร่องรอยจากการตะแคงข้างมาแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวประตูบานหน้าคันนี้ก็เดิมนะฮะ อ่ะแล้วก็คอนโซลนะครับ คันนี้เนี่ย เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าอย่างที่บอกไปนะฮะแล้วก็ไม่มีพวกคราบกาว นะครับอ่าเดือนไมล์ตรงกลางสไตล์ Vios จอเนี่ยนะครับพร้อมใช้งานเป็นจอ Android ใช้งานได้ปกติครับตัวแอร์แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าเป็นของเดิมจากโรงงานมานะฮะ ใช้งานได้ดีแล้วก็ที่สำคัญทนมากนะครับอ่ะตัวเบาะ นะฮะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันครับ นี่เป็นไง ด้านหลังอ่ะมีสเกิร์ตมาให้นะฮะอันนี้แล้วก็เดี๋ยวด้านหลังเนี่ยนะครับวิธีการดูว่า minor change ไหมนะสำหรับตัวโฉมนี้นะครับดูจากไฟขาวนี่สามเส้นแบบนี้นะครับวิธีแยกแบบเร็วๆเลยแบบเห็นบนท้องถนนนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวที่เก็บพื้นที่ด้านท้ายกัน อ่าเป็นไง นะครับที่เก็บสัมภาระนะฮะมีให้คุณใช้งานได้แบบพอสมควรนะครับผมสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้แล้วก็มีถาดรองของ Vios ตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูในส่วนของตัว body มันดีกว่า อันนี้เป็นไงโอ้โห body เอ้ยคันนี้สวยนะนี่เห็นไหมพวกรอยเม็ดกวาดรอยเม็ดอาร์คแรงต่างนะครับแล้วก็อุปกรณ์ติดรถก็ยังอยู่นะฮะคันนี้นะครับโหบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะใครตามหาอยู่ Vios คันนี้โคตรคุ้มนะฮะแล้วก็พวกหัวน็อตฝาท้ายนะครับผมฝากระโปรงท้ายแรงต่างคันนี้ก็เดิมไม่มีร่องรอยจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับมาเราก็ลองดูฝั่งคนขับกันบ้าง นะครับนี่เป็นไงอ่ะหัวน็อตซอกในเดิมไม่มีสาดสีนะฮะสติกเกอร์ลมยางก็ยังอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะฮะที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ นี่รอยเม็ดอาร์คของเขา นะครับเม็ดอาร์คกลมเดิมจากโรงงานครับนี่เป็นไงแล้วก็คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับรอบคันใช้งานได้ปกตินะฮะทั้งตัวกระจกไฟฟ้านะครับสี่บานเลยคันนี้คนขับเป็นออโต้นะฮะแล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้าง ก็เป็นแบบปรับมุมมองไฟฟ้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยที่ชอบนั่นก็คือ นี่ นะครับตัวบางแก้วตรงนี้ นะฮะอ่ะพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะฮะแบบนี้เลยจับกระชับมือนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวเลขไมล์ดีกว่าคันนี้ ยังไงสิ อ่าคันนี้เลขไมล์ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน กิโล นะครับเมื่อเทียบกับปีรถเนี่ยนะฮะที่เป็นปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็ถือว่าใช้งานมาปกตินะครับไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะฮะซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใครตามหาอยู่นะ คุ้มมากเพราะได้ดิสเบรกหลังนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยมีจอพร้อมใช้งานด้วยนะฮะและที่สำคัญรถเนี่ยไม่มีประวัติการติดตั้งแก๊สหรือว่าชนหนักมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครสนใจคันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบสอง เกียร์ออโต้นะฮะคันนี้ราคาปกติครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะและคลิปนี้เอาไปเลยครับส่วนลดสุดพิเศษ สามหมื่น กว่าบาทนะฮะเหลือเป็นแค่ หนึ่งแสนหก หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสามารถซื้อสดได้ใครสนใจติดต่อพวกเราด่วนครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับ หรือว่า Line Official นะฮะ ที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะฮะ และพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ครับ เป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ พร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะฮะ และคลิปนี้ครับ พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ